สื่อกิจกรรมชุดที่สอง ชิ้นที่สามนะคะ ชื่อว่าต่อจิ๊กซอว์ค่ะ คุณครูมีจิ๊กซอว์นะคะ เป็นรูปๆนะคะ รูปละสี่ชิ้นนะคะ ฐานวางจิ๊กซอว์ค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ เด็กๆนะคะ นำจิ๊กซอว์นะคะ วางไว้เลยค่ะ เอ๊ะ ถ้ามันไม่ใช่คู่มันก็ค่อยๆเปลี่ยนนะคะ ลองไปนะคะ คุณครูเสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วนะคะ เป็นรูปสัตว์ค่ะ อันนี้นะคะ ใส่แบบไหนนะ เสร็จแล้วค่ะ มีรูปสัตว์แล้วก็ผลไม้ค่ะ คุณครูทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปฝึกทำนะคะ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาอวดคุณครูและเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย